เอาละครับ ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่กับการ แข่งล้มละลายอีกแล้วนะครับ ก็มีแข่งล้มมาให้ดูอีกแล้วนะ ช่วงนี้ผมแข่งบ่อยอยู่นะครับ เพราะว่าเก็บคะแนนอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบดูแข่งแบบตึงๆเดือดๆเนี่ย ก็กดติดตามไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีแข่งบ่อยอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็นะครับผมรอบนี้เดี๋ยวขออธิบายกติกาก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็คือ อ่าจะเล่นกันสองในสามนะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือถ้าเกิดว่าใครชนะสองรอบเนี่ยก็จะจบไปเลยนะครับ ชนะไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละรอบเนี่ยก็จะตัดสินกันในแมตช์สุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็คือรอบที่สามนะ อ่ะแล้วก็ในสามรอบนี้เนี่ยเราห้ามเล่นตัวละครซ้ำนะครับ ก็คือต้องจัดไปสามตัวละครนั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราห้ามเล่นตัวละครที่มี buff นะครับผม อันนี้คือกฎแข็งเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเอาตัวละครที่มี buff ไปลงแข่งเนี่ย จะโดนปรับฟาวแพ้ไปเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นรายการล้มละลายนะครับ ก็ต้องชนะแบบล้มเท่านั้นนะครับ แล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นกันจนเวลาหมดแล้วฆ่ากันไม่ตายอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องชนะกันที่อ่าใครอยู่อันดับหนึ่งของเกมในตอนนั้นก็ชนะไปนะครับ ก็กติกาน่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อืม ห้ามส่งอีโมจินะครับ ห้ามชี้ตำแหน่ง ห้ามอะไรแบบนี้นะครับ ที่เวลาเล่นอ่ะเขาจะห้ามส่งห้ามอะไรกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือทุกรายการน่าจะเป็นแบบนี้หมดนะ อ่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้มั้งนะครับผม แล้วก็ กติกาอีกอย่างหนึ่งก็คือครั้งนี้พิเศษหน่อยครับ ก็คือเวลาเราจะลงแข่งเนี่ย ก่อนแข่งเนี่ย เขาจะให้เราส่งเซตที่เราเล่นเนี่ยให้กรรมการดูด้วยนะ เออ ก็คือแบบว่าส่งเซตให้ดูแล้วคุณต้องเล่นเซตนี้ด้วยนะ ห้ามเปลี่ยนนะครับ อะไรประมาณเนี้ย ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะส่งเซต ให้ดูทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือทั้งทั้งผมแล้วก็ทั้งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะรู้นะครับว่าเราเล่นเซตอะไรนะครับ แต่ไม่ได้รู้ก่อนแข่งนะ ไม่ได้รู้ก่อนจัดนะครับ ก็คือต้องจัดเซตมาก่อน แล้วก็จะส่งให้กรรมการดู ทีนี้นะครับเขาก็จะอ่าแคปไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าผู้เล่นคนนี้ต้องเล่นเซตนี้นะ ในตอนแข่งเนี่ยห้ามเปลี่ยนเซตแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายทั้งผมทั้งฝ่ายตรงข้ามก็จะรู้ว่ารอบแรกเราเล่นตัวอะไรเซตอะไร รอบสองเราเล่นเซตอะไรตัวอะไร รอบสุดท้ายเราเล่นตัวอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกติกาที่แปลกใหม่ดีนะ อันนี้คือแบบ บังคับอย่างนี้เลยเหรอห้ามเปลี่ยนห้ามอะไรกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ แปลกใหม่ดีอะนะครับ ผมก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ ก็โอเคนะครับ กติกาทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบดูแข่งแบบตึงๆแบบ อ่าเดือดๆเนี่ยก็กดติดตามช่องผมไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้แข่งบ่อยเหมือนกัน อ่ะโอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมการแข่งในรอบแรกเลยแล้วกันนะครับไป อ่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ รอบแรกในวันนี้นะครับ ก็เซตที่เขาจัดมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า <laughs> มันเป็นเซตที่เราสู้ยากมากๆนะครับ เพราะว่าไว้อาชาเซตนี้เนี่ยมัน สามารถมาโจมตีเราเมื่อไหร่ก็ได้นะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของแผนที่ก็ตามนะครับ แล้วผมไม่ได้ใส่สปริงหรือว่าไม่ได้ใส่อ่า พวกกันตายอะไรมาเลยนะ ก็คือมีแค่โล่กับไอเนี่ย โหแล้วผมได้เล่นก่อนด้วยครับ เดี๋ยวขอดู option เขานิดนึงนะ มีตัดการ์ด มีออฟกู้ครับ แล้วก็ ออฟเบิลสามสิบคือครบเลยนะครับเนี่ย โอเค ฉะนั้นเนี่ยเราเทคนิคของเราก็คือ ผมจะสอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอไว้อาชาเซตนี้เนี่ย เวลาเราสร้างอะครับ เวลาเรา ยืนอะ ก่อนที่จะจบ turn ของเราเนี่ยครับ เราต้องยืนอยู่บนพื้นที่ที่ไม่ใช่เมือง ไม่ใช่เมืองของผมก็คือเมืองสามหลังหรือว่า landmark หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทาสีเมืองเราได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขอวางเมืองไว้ก่อนแล้วกัน คือเกมแรกอ่ะค่อนข้างจะเสียเปรียบนะ อันนี้ยอมรับตรงๆว่าสู้ยากมากครับ เพราะว่าไว้อาชาเซตนี้เนี่ยมันน่ากลัวนะครับ แล้วเราไม่มีอะไรที่จะไปป้องกันเขาได้ด้วยนะ โอเค ผมจะขอสร้างโล่ไว้ให้ได้สองชั้นก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็เคลื่อนย้ายมาในแถว อ่ะ ตรงนี้แล้วกันครับ โอเค เราได้โล่สองชั้นแล้วนะ หมดหน้าที่ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราควรทำก็คือ ผมจะทอยไปที่จุดสตาร์ทนะครับ ขอเจ็ดนะ โอเค เท่านี้ครับ ไว้อาชาก็จะไม่สามารถทาสีเมืองเราได้ แล้วก็จะไม่สามารถ อ่า มาโจมตีเราแบบใช้ถุงมือไททันขังเราได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ยืนอยู่บนจุดที่มันเป็นเมืองนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะสู้ไหวไหม ตอนนี้เรามีโล่สองชั้นก็ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ แล้วว่า เอ้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งโทษทีครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องฆ่าเขาด้วยการใช้หมัดสวิตเตะเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เพราะว่า อ่า เขามีเพนบอร์ดยกเว้นหน้าหมัดทางมานะ โอ้โห ทอยสิบสองได้ อย่าโยนนะ ขอร้อง อย่าเพิ่งโยนนะครับ ขอร้องนะครับ โอเค แม่งขอไม่เคยได้เลยนะครับ หมวก หมวกของนาโอมิเนี่ยทำผมเสียทรงมาหลายครั้งแล้วนะ ครั้งนี้เนี่ยหวังว่าจะไม่ทะลุอีกนะ เขาจะเล็งทอยสิบสองอีกครั้งหนึ่งครับ เขาทอยสิบได้ ที่จริงเนี่ยเขาทอยสิบสอง แต่ว่าลูกเต๋าเพี้ยนออกสิบครับ เขาวางหลุมดำดัก โอ้โห คือทำไมมันโยนทุกดอกเลยอะ โอเค หมวกเราหมดแล้ว หมวกเราหมดแล้วนะครับผม อ่ะ ผมจะเสี่ยงทอยสิบสองดีไหมครับ ผมขอเสี่ยงนะ อืม เพราะว่าเราหมัดออกนะ โอ้โห ออกเก้าอีก โอเค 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 รองเท้าออก ดูดเข้ามาครับ อ่ะ แล้วก็ กลับมาที่เดิม ขอสร้างโล่หน่อยได้ไหมอะ
ที่จะย้าย กรุณาเลือกพื้นที่
อ่ะ โดดเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ
ทีมมอบรางวัล
สลายโล่ไปสองชั้นแล้วนะ แล้วก็ สลายเพิ่มอีกหนึ่งที
ฟังก์ชันพิเศษ
อืม ยากยากยาก ผมขอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
กลับมาตรงนี้ก็ได้ <laughs> ไม่มีที่จะหนี เอ้า ไม่ดูดด้วยนะครับ หมวกเขาเหลือครั้งหนึ่ง เขาทอยสิบได้อีก ถ้าเกิดว่าเขาโยนเราป้ายสีเขาติดอ่ะ เขาชนะเลยเนี่ย ไม่ต้องป้ายสีหรอกนะครับ โยนไหม โยนด้วยนะครับ เราแพ้แล้วแหละนะ รู้ชะตากรรมตัวเองแล้วนะครับ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
สามสิบเก้า เอ็ม อย่าตัดได้ไหมอ่ะ อ่ะ ผมขอกู้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อครั้งที่สองมันจะไม่ตัดการ์ดนะครับ <laughs> หวังลมๆแรงๆนะครับผม โชคดีที่เขาถอยเบิ้ลไม่ได้ ถ้าเขาไม่ตัดการ์ดเราก็ยังมีโอกาสครับ เพราะว่าหมวกเขาเหลือครั้งเดียว อ่ะ ขอ กดคู่เลยนะ เพราะว่านาโอมิเนี่ยมี หกสิบ อ่า บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้คู่ขี้ครับ สิบสอง ครับ โอเค ได้เบิ้ล ยังโอเคอยู่
ใช้การ์ดป้องกันนะ
อย่าตัดการ์ดนะครับ
การ์ดป้องกัน
ขอร้องนะครับ
ไม่นะ
อือหือ <laughs> อ่ะ โอเคครับ รอบนี้เรามาอยู่กันในแผนที่เมิร์ดแลนด์นะครับผม ก็รอบนี้ผมเล่นไว้อาชานะ ตามที่เราได้นัดหมายเซตกันเอาไว้นะครับ อ่ะ มาเรามาต่อกันดีกว่านะครับ ก็เขาเลือกเป็นชาละวันมานะ รอบนี้ ค่อนข้างจะ หนักหน่วงเหมือนกัน เพราะว่าชาละวันเนี่ยเป็นตัวละครที่สลายโล่ไวนะครับ แต่ว่าไว้อาชาของเราก็เอาเรื่องเหมือนกัน แล้วผมใส่หมัดสวิตช์มาด้วย หมัดสวิตช์เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุกคามมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบ อืม โล่ชาร์จไม่ไวเนี่ย ตายแน่นอน แล้วคือเซตของชาละวันเนี่ย ดูดิครับ เขาใส่แปนอันนี้มาด้วยเพื่อมาเสริม
ได้เล่นเป็นคนแรก
แล้วทำไมผมต้องได้ทอยก่อนตลอดเลยเนี่ย
สู่เมิร์ชแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
เป็นเซตที่น่ากลัวมากครับเซตเนี้ยนะครับ อ่ะ ขอไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน ผมได้ทอยก่อนทุกครั้งเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถึงซวยขนาดนี้นะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่โดดอ่ะ ไม่เป็นไร ขอสร้างโล่ให้ได้ก่อนสองชั้นนะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ
สิบสอง
สิบสองไปได้นะครับ อ่ะ โดดไหม อ่ะ โดด โยนไหม โอเค ยังโยนอยู่ครับ ถือว่า ยังโอเคนะครับผม อ่ะ วาร์ปมาหาเขาครับ ปึ๊บ แล้วก็สร้างเป็นแลนด์มาร์คตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม วางไว้นี่ เพราะผมไม่มีออกเกาะมา <laughs> แล้วก็ ต้องกลับไปสร้างโล่ ถูกต้องแล้วเหรอครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ปลอดภัยด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มี มันอยู่ไกลนะครับ เออ ชาละวันเนี่ยเขาต้องดูดระยะใกล้นะ สี่ช่อง แล้วตรงนี้มันค่อนข้างไกลจากจุดสตาร์ทที่เขายืนอยู่พอสมควร ก็น่าจะปลอดภัยหรือเปล่า อ่ะ ผมขอทอดสิบสองเลยนะ เสี่ยงไปว่ามันจะเบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล แล้วคืออยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยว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  ถ้าแปนไม่ติดนี่คือ ชิบหายเหมือนกันนะ โอ้โหย เฮ้ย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 
สอง
เอาละ เอาละ ผม ผมแย่แล้วครับตอนนี้ ขอร้องอย่าเขา เขาอย่าทอยเบิ้ลได้นะ โห เขาเบิ้ลสอง <laughs> เขาเบิ้ลได้อีกอะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค
หืม คือมัน มันแบบว่า <laughs> แบบว่า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
แบบว่าพื้นที่มันอยู่ใกล้มากอะครับ คือผมเฟลมากครับเมื่อกี้ ผมน่าจะตัดสินใจ ทอยหกเนาะ ไม่สี่ก็หกที่อยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่านี้ แล้วคือรองเท้าออกด้วยนะครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ดูดอีกรอบนึงนะครับ โอเค ดูดเขาไม่ติดครับ เขาทอยห้า แปนอย่านะ แปน แปน โอเค ยัง ยัง ยังไว้หน้าอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอทอยสิบสองไปด้านหน้านะครับ เพื่อเตะเขาแล้วก็ลุ้นให้แปนยานติดนะครับ อ่ะ โอเค ทอยได้อยู่ แล้วเขายืนตรงนี้ เรามีโอกาสนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโยนห่วงหาเขาได้เนี่ย ขอร้องไว้อาชา อันตราย <laughs> อันตราย อ่ะ ทอยกลับหลังครับ สิบสองนะครับ โอเค น่าอยู่นะครับ
สิบสอง
เตะอีกทีนึง ป้าบ เรียบร้อยครับแบบนี้ ผมว่านะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอายังไงดี ช้อนเลยไหม ช้อนเลยก็ได้ครับ อ่ะ ไม่ต้อง warp ไปก็ได้มั้ง หรือว่าจะ warp ไปเพื่อให้เมืองแพงขึ้น อ่ะ warp มาก็ได้นะ ดูดตังค์แล้วก็กลับมาคูณเมืองครับ โอ้โห ไม่คูณ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ผมจะขอทอยไปด้านหลัง ไปด้านหลังครับ สิบเอ็ด โอเค แล้วก็จะลงเมืองตรงนี้ครับ เพราะว่าเมืองตรงนี้เนี่ยแพงกว่านะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ่ะ มาครับ อืม ตรงนี้เราไม่มีอะไรต้องกลัวครับ ก็วางไว้ที่เดิม อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าตัดการ์ดแตกเลยนะ ขอแค่ตัดอย่างเดียวแหละ หมวกผมยังเหลือสองครั้งอยู่ ตัดหน่อยนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เขาลังเลเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็กลัวโดนตัดเหมือนกันนะครับผม โอเค โอเค ตอนนี้เขาแย่ครับ ถ้าตัดการ์ดออกคือจบ เรียบร้อยครับ อ่ะ โอเค เกมที่สองนะ เราชนะไปนะครับ แบบหวุดหวิดเลยนะ เพราะว่าเขาพลาดครับ เขาสร้างสามหลัง แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ถุงมือไททันกักขังเขาได้นะครับ ก็เกมสุดท้ายนะครับ เช่นเดิมคือ <laughs> เทพธิดามีเมียนผมออกลงอีกแล้วนะครับ แล้วบังเอิญมากๆเลยนะครับ ที่ทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เลือกมีเมียนมาเป็นเกมสุดท้ายเหมือนกัน ทีนี้แหละ เราจะได้เห็นยายแก่สองคนนี้แปลงร่างเป็นสาวกันทั้งเกมเลยละครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่แปลงร่างเนี่ย จะไม่มี skill ป้องกัน debuff ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือแน่นอนว่าใครแก่ก่อนแพ้นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันที่เกมสุดท้ายนะครับ ว่าผมจะสามารถรอดจากวิกฤตในครั้งนี้ได้ไหมนะครับ ไป ไปลุยกันเลย มาเกมสุดท้ายครับ เรามาตัดสินกันดีกว่านะครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไป <laughs> นะครับ เซตมีเมียนของเขาเนี่ยมีอ่าโดนก๊อปปี้นะครับ แล้วก็มีแปนสปริงนะครับผม แล้วผมก็ได้เล่นคนแรกทั้งสามเกมเลยนะ คือแบบซวยมากอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทอยสิบสองไปก่อน เราทางที่ดีเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าเราต้องแปลงร่างให้ได้นะครับ อ่า เพราะว่าถ้าเราแปลงร่างไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เราจะโดนมีเมียนช้อนนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเกิดว่าเขาใช้เอฟเฟกต์คุกเวลาได้เนี่ย มีเมียนที่เป็นร่างธรรมดาเนี่ยจะไม่มี เขาเรียกว่าไงอะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ มาแล้วนะ ผมลุ้นกับการทอยในครั้งนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าผมจะทอยหกเนี่ย ก็กลัวว่าจะออกเบิ้ล เพราะว่าผมไม่มีออกเกาะมา อ่ะ ผมลองเสี่ยงครับ ออกแปดครับ วาร์ปได้ไหม ไม่วาร์ปครับ ยึดพื้นที่ อ่ะ โอเค เราอยู่ไกลจากอาณาเขตการขังของมิเมียนอยู่มากพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าเขาทอย สิบสอง ได้ อันตรายครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้แปลงร่างด้วยนะ เขาเบิ้ลสิบ เขาน่าจะกาดทอยสามกับห้าครับ ดูทรงแล้วนะครับ มันจะปล่อยเป็น โอเค เขาทอยห้า ขอนะครับ อย่าขังผมนะ อย่าขังนะครับ คือจังหวะนี้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับ โอเค เรายังรอดอยู่นะ ผมจะขอทอยไปที่ สิบสอง ครับ เพื่อแปลงร่างให้ได้ โอเคครับ ตอนนี้เป็นโอกาสของเราแล้วนะครับ อ่ะ แปลงร่างเป็นเสา ปิ๊งมาแล้วนะครับ สุดสวยของผม โอเค เรา อ่า ถ้าเราทอยสิบสองเหรอ เราจะไปอยู่ตำแหน่งตรงไหน อ่ะ ผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ยึดพื้นที่ที่เป็นเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อไม่ให้เขาแปลงร่าง จะสงครามยึดเมืองกันแบบนี้ครับ นะ มีเมียนสู้กันสองตัวเนี่ย โอเค โอเค โอเคครับ มาตรงนี้ครับ เพื่อมันอยู่ตำแหน่งที่มันใกล้แล้วก็ สิบสองครับ ผมเบิ้ลได้ สวย วาร์ป มาตรงนี้ครับ ปัญญาคือสิ่งตัดสินในการเล่นในครั้งนี้ หนึ่ง สอง สาม ไม่ออกครับ ทำยังไงดี สิบเอ็ด ไปเลยครับ ได้เก้า กลับมาที่นี่ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เราขังเขาได้นี่ เออ โอเค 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 <laughs> ลืมคิดไปเลยนะครับผม อ่ะ ผมจะขอ อืม ใช้แล้วกันนะ เพราะว่าเมืองตัวนี้มันถูกครับ อ่า มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะล้มละลายเขาได้ เราต้องฉลาดในการเล่นนิดนึง ต้องฉลาดในการเล่นนิดนึงนะครับ อ่ะ แล้วก็จะวางไว้นี่ อ่ะ โอเค เขาโดนขังแล้ว ถ้าเขาทอยเบิ้ลไม่ได้ แต่เขาทอยได้นะ ยังไง ตอนนี้เราเป็นเทพธิดาอยู่นะ ก็คือเราจะไม่โดนเขากักขังนะครับ เขาจะต้องไปแปลงร่างให้ได้ก่อน เขาทอยสิบสอง เขาต้องทอยลงแท่นเพื่อไปแปลงร่างนะครับ ถ้าเขาแปลงร่างไม่ได้คือจบครับ เทิร์นหน้าโดนผมเล่นแน่ นะครับ เขาโอ้โห เขาทอยได้วะ เขาทอยได้ครับคุณผู้ชม เขาแปลงร่างแล้วครับ ถ้าถ้าแปลงไม่ติด อ่า ทีนี้ครับ โอกาสอีกแล้วนะครับ เราต้องทอยสิบสองให้ได้ โอเค เราจะไปขังเขาครับ อ่า วาร์ปมาด้านหลังครับ เมือง โอเคครับ พอจ่ายอยู่นะ แล้วก็ โอ้โห ถุงมือไททันไม่ติดครับ สิบสองอีกทีนึง อ่า โอเค การจะเล่นมิเมียนให้โหดหน่อยครับ เราจะต้องมีออฟ double นะครับผม อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเวลามิเมียนทอยเบิลสิบสองได้เนี่ย มิเมียนจะสามารถ อ่า วาร์ปได้รัวๆเลยนะครับ โอเค ถุงมือไททันผมไม่อ่อยแล้ว <laughs> สองรอบแล้วเนี่ย อย่านะ จะบอกว่าจะออกไม่ออกทุกทุกครั้งเลย มันไม่ไม่มันไม่ มันไม่น่าจะใช่นะ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็จะทอยไปที่ห้าแล้วกัน นะครับผม ตัดสินกันที่ในการทอยครั้งนี้แล้วครับ อ่า โอเค กลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ช้อนเลยครับ เท่านั้นจบแล้วครับ จบแล้วนะครับผม ไม่ต้องวาร์ป จบแล้วนะครับ เขาไม่มีอะไรกันตายครับ นอกจากการ์ดยกเว้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้เก็บ จบครับ ชนะ ผมทำได้อีกแล้วนะครับผม ก็นะ ด้วยความที่ว่าดวงนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ ก็นะ ถือว่าเป็นโชคของเราไปนะครับ ในครั้งนี้ ในที่สุดนะครับ ผมก็ล้างแค้นคนอินโดได้สักทีนะครับ คือผมไม่ได้คติอะไรเขานะครับ คือพวกอินโดอ่ะ ผมแพ้เขาบ่อยมาก เพราะว่าเขาเล่นเก่ง แล้วก็เวลาเจอเขาเนี่ย ผมจะแบบเล่นเอื่อยมากเลยนะครับ ของไม่ค่อยออก แล้วก็ทอยไม่ค่อยลงด้วยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เราจะมาเจอกันใหม่ในพายคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ รักทุกคนนะครับ